ครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงสายนะครับวันอาทิตย์ วันนี้ก็มาจุดไฟ ทั้ง200 ลิตรคือเก่าครับเฮ็ดถ่าน200 ลิตร แบบชนิดเปิดฝานะครับเปิดฝาข้างบนมันนะครับ วันนี้จุด2ถังครับถังนี้กับถังนั้นนะครับถังนั้นจุดก่อนนะครับถังนั้นจุดก่อนไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับจุดก่อนแล้วควันขึ้นแล้วนะครับ ควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้วครับถังนี้ ไฟใต้เตา เท่ากับพ่อซ้ำนี่ครับก็ต้องไปเติมมาเลยครับ ไฟใต้เตาใต้ถังพ่อแค่นี้นะครับ คือควันแบบนี้ ควันขึ้นแบบนี้ คือแสดงว่า ไฟมันติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันจะค่าย ไอ้ค่ายแก๊สออกมา โอ้ย นี่ครับ นี่มันจะเปียกๆแบบนี้ครับมันเริ่มค่ายแล้วครับมันจะค่ายความชื้นออกมานะครับนี่ เปียกๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่ มันจะค่ายความชื้น มันจะไล่ความชื้นด้วยตัวโดยควันนะครับมันจะไล่ความชื้นด้วยควันแล้วมันก็จะแห้งไปเองของมันนะครับ เบื้องตัวนี้ครับอันนี้ ตัวนี้คือว่าเป็นจะติดที่เนาะ ครับ ตัวนี้จุดที่หลัง นี่ดำๆนี่มันบ่ใหม่ครับมันบ่ใหม่ก็เลยเอามาใส่ใหม่นะครับ มันบ่ใหม่ก็เลยเอามาใส่ใหม่ ครับดำๆนี่ ตัวนี้เป็นแต่ติดยากอยู่ <laughs> หรือบ่ทันติดบ่ นะครับมื้อนี้จุด2ถังครับจุด2ถัง ไฟไต่เตาเขาก็ประมาณนี้ครับ เบิดฟืน2โดนนี่เขาก็พอนะครับ นี่ครับคือผลผลิต มือว่าน เก็บมือเช้านี่ได้3สอบครับ1 2 3ได้3สอบครับ เศษมัน เครื่องสอบนะครับ นี่ครับคือ ไฟข้างล่างพ่อนะครับ เบิด ฟืน2ท่อนนี่2โดนนี่ก็พ่อนะครับ ผมสิพามาเบิ่ง นี่คือมันไล่ความชื้นออกเห็นบ่ครับ นี่มันจะเปียก มันจะไล่ความชื้น จะไล่ความชื้นออกนะครับ เขาเอาควันของเขานี่แหละไล่ความชื้น ออกแล้วมันก็จะ คอยแห้งแห้งไปเรื่อยมันแห้งไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นถ่านนะครับ แห้งไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นถ่าน นี่เห็นบ่ครับเปียกๆนี่ นี่ครับเปียกๆนี่ครับ นี่เพราะว่าไม้เขามัน ยังบัดหมาดอยู่เนาะนะครับมันบัดหมาดไม้หมาดเอิ้นไม้หมาด นะครับนี่ เขาจะไล่ความชื้นของเขาเอง ความชื้นเบิดมันก็แห้งไป มันก็เป็นถ่านนะครับมันก็สีดำ นะครับมันก็เป็นออกเป็นสีดำๆนะครับมันก็เลยเป็นถ่าน นะครับตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ เต็มร้อยปานใดนะครับ ยัง จอบเบิ่งไฟอยู่ <laughs> เพราะว่าตัวนี้จุดที่หลังนะครับ จุดที่หลัง เห็นบ่ครับควันมันจะบ่คือกันเด้ตัวนี้เป็นควันสีฟ้า นะครับ อีกถังหนึ่งมันจะเป็นควันสีขาวนะครับคือถังถามมันควันสีขาว คือไฟในถังน่ะติดแล้ว นะครับไฟในถังติดแล้ว นะครับ คือไฟในถังมันสิ ไม้ในถังติดไฟแล้วว่าง่ายนะครับ มันจะสิคอย ควันคอย อันนั้นของมันไปเรื่อยๆนะครับ ติดแล้วครับตัวนั้นถือว่าติดแล้วแต่ว่ากับท่านปิดฝานะครับ ให้มัน ติดกว่านี้ก่อนเขาจะปิดฝานะครับตัวนี้ มาเบิ่งตัวนี้ครับบาดนี้ควันสีฟ้านี่ ยังบ่ทันติดครับควันสีฟ้านี่ มันยัง ไอ้ ควันมันยังมีควันอัน ควันไฟทั้งไต่ถังนี่ครับขึ้นไปครับมันเลยบ่ทันติดปานใด นะครับ ควันขาวเริ่มออกมาแล้วน้อยนึงครับ สังเกตเป็นง่ายๆนะครับ ควันขาวเริ่มออกมาแล้วน้อยนึง นะครับ นะเห็นบ่ ควันขาวๆเริ่มออกมาแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนั้น ออกมาเต็มที่แล้วนะครับควันขาว เหลือแต่ถาปิดถังจะ ถาปิดฝานะครับ จักหน่อยเขาจะปิดก็ได้ครับฝาให้มันติดคักๆให้มันติด 100% เลยครับให้เขามั่นใจพุ่นละครับว่ามัน ติดแล้ว นะครับเขาก็จึงปิดก็ได้นะครับ หรือบางคนเพิ่นมีธุระป้าปังปิดตอนนี้ก็ได้ครับ ปิดตอนนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็บ่ทัน100% เนาะ ให้มัน 100% คักๆให้มั่นใจคักๆครับเขาจึงปิด นะครับนี่ ตัวนี้ยังบ่ทันติดปานใด สีฟ้าเนาะครั้งนี้เนาะเป็นหยังเนาะ นะครับ นี่ ก่อนมันยังเป็นสีฟ้าอยู่แต่ว่าก็เริ่มมีสีขาวในจักหน้อยนะครับ ใกล้จะติดแล้วล่ะนะครับ ใกล้จะติดแล้ว ครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ มันคายความชื้นออกมานี่เปียกเลยเด้นี่ ไม้เปียกเลยครับนี่ ไม้เปียกเลย นะควันสีเริ่มขาวแล้วครับเห็นบ่ควันเริ่มขาวแล้วแสดงว่า ไม้ในถังติดฟืนแล้วติดไฟแล้ว นะครับ มันก็สิทำปฏิกิริยาของมัน ควัน จังซี่ล่ะครับควันมาเรื่อยๆนะครับ บาดนี้ มันเบิดอันนี้แล้วมันก็สิดำนะครับมันก็สิเป็นถ่าน มันก็สิเป็นถ่านแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ ทันใหม่นะครับเอามันบ่ทันเป็นถ่านนะครับว่าง่ายไม้บ่ทันสุกนะครับ เขาเอิ้นไม้บ่ทันสุก ไม้สุกบ่ดีปานใดนะครับ เริ่มควันขาวแล้วครับ เริ่มควันขาวแล้ว มาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับมาเบิ่งตัวนี้ก็ต่อ นี่ นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง ก่อนนี่ มันไล่ความชื้นออกมาเห็นบ่เปียกเบิดนี่ เห็นบ่ไม่เปียก มันไล่มันเอาควันมันน่ะไล่ความมันเอาควันมัน ไล่ความชื้นออกมานะครับ ไล่จนไม้มันแห้งบาดนี้มันก็สิ ดำ มันก็สิเป็นถ่านมันก็สิ เคาะมันก็สิหายไปควันมันก็สิหายไปนะครับ จักหน่อยเราจังสิมาปิดฝานะครับจักหน่อยเราจังสิมาปิดฝา นะครับ เราปิดฝาแล้วเราก็บ่ต้องไป ยุ่งอิหยังมันเลยนะครับ เมื่อเบิ่งอีกเทื่อนึงก็คือ ยามควันมันเบิด นะครับ ควันมันสิเบิดเองของมันโดย อันนี้ครับโดยอัตโนมัตินะครับ มันสิคอยควันคอยนี่ควันลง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 มาเรื่อยๆนะครับ ควันเบิดเขายังมาปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็ปิด ไอ้นี่ ปิดปากรางมันนะครับ ปิดฝา ปิดนี่นะครับไม่อากาศเข้า หรือบางคนปิดตีนก่อนก็ได้นะครับ ปิดตีนแต่ยังมาปิดฝาข้างบนนะครับแล้วแต่ความถนัดของไผของมันเนาะ นะครับวิธีเลี้ยงไม้ก็ เลี้ยง ตามใจมักครับแต่ว่า ต้องเอาไม้ใหญ่ลงข้างล่างนะครับ เอาไม้ใหญ่ลงข้างล่างเอาไม้น้อยไปข้างบนนะครับไม้ท่อนใหญ่ๆ นะครับ เอาใหญ่ กลาง เล็กนะครับก้อนน้อยๆเขารอแค่เอาไว้ข้างบนนะครับเพราะว่า มันสิไล่ความชื้นได้เร็ว ไม้น้อยเขาก็ต้องเอาไว้ข้างบนนะครับคันเอาไม้น้อยไปข้างล่างมันไล่ความชื้นแล้ว มันอาจจะเป็นเถ้าก็ได้นะครับ ไม้ใหญ่บ่ทันอันเบิดอยู่นะครับ อาจจะเป็นขี้เถ้า ฟืนเฮาก็บ่ได้ตามที่เฮาต้องการนะครับ เพราะว่าผมเคยเฮ็ดจั่งซี้มาแต่อันนี้ครับ เฮ็ดมาโดนแล้ว เอาไม้ใหญ่ไว้ข้างล่างนะครับ ไม้ใหญ่ไว้ข้างล่าง ไม้กลาง ไม้เล็กนะครับ นี่ ไม้เล็กนะครับ ควันเป็นสีขาวแล้วครับ เริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ นี่ ไม้น้อยๆ เอาไว้ข้างบนนะครับ กับซุมมันบ่ไหม้ เป็นท่อนใหญ่ๆ เฮาก็เอาไว้ข้างบนได้ครับ เพราะว่ามันใกล้สิเบิด ไหม้เบิดแล้วนะครับ เฮาเอาไว้ข้างบน คันเฮาเอาไว้ข้างล่างนี่มันสิเป็นขี้เถ้านะครับ ซุมนี้มันสิเป็นขี้เถ้านะครับ เป็นขี้เถ้า เฮาก็สิบ่ได้ถ่านหลายนะครับ ครับ ตัวนี้เตรียมถ้าปิดถังแล้ว ตัวนี้ก็สิปิดถังจักหน่อยครับ ผมไปกินข้าวอาบน้ำมา ผมจั่งสิมาปิด คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องให้เบิ่งให้ฟังใหม่นะครับ คันว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ควันขาวแล้วครับ เห็นบ่ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฟืนใต้ถัง เฮาบ่ต้องไปยุ่งมันเลยครับ ปล่อยมันไปจั่งซั้นละนะครับ ตัวนี้ก็น่าสิหมดแล้วนะครับ ปล่อยไว้จั่งซี้เลยครับ บ่ต้องไปยุ่งมัน มันติดแล้วล่ะนะครับ ติดแล้ว ก็สิขออนุญาตไปอาบน้ำกินข้าวซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิมาปิดฝานะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ